สู้ไม่สู้ คอยดูนะครับ มาดูฝีมือของเขาตี Forehand ให้ได้50 ครั้ง มาเลยตั้งใจ50 ครั้งเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 ไม่รีบ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32เหมือนเดิมลูก 34 35 36 37 38 39 40 41สู้ๆ 2 43 44 45 46 47 48สู้ๆ 49 50 101ไปเลย 51 52 53 54 55 56ตั้งใจไว้ 57 58ด้านหน้า 59 60 61 62 63 64 65 66ด้านหน้า 67 68 69 70ด้านหน้า 71 72 73ด้านหน้า 73 74 75โอ้ดีดีเสียแล้วที อ่ะแล้วต่อเลย75แล้ว75แล้วได้ร้อยนึงจะได้โบนัส เขาทำได้75แล้วนะครับเมื่อกี้เขาจะแต่ดีเขาจะให้ตีต่อให้ถึง101ไปรอไปต่อเร็ว ให้ได้นะตั้งใจนะ ถ้าได้101ก็เอาเกินไปเลย เกิน101ไปเลย75แล้ว76 77 78 79 80ไอ้ ไม่เป็นไรให้นะต่อเร็ว80แล้วครับ พอให้โอกาสครับเห็นเขาตั้งใจนะครับ เห็นลูกชายตั้งใจให้โอกาส ให้เขาไปถึง100ให้ได้มา80 80แล้วครับลูกมา รู้สึกมาเลย81 82 83ไม่ต้องรีบ74 85 86 87 88 89โอเค อีกรอบนึงเร็ว89แล้วอีก11ลูกเอง เอาละครับให้โอกาสครับ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่ตั้งใจครับไปเสิร์ฟมาเลย89เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ เอาใหม่ตั้งสติดีๆก่อน90 91 92เอาใหม่เร็วเร็วอย่ากดดันอย่ากดดันสบายสบายสบายมา91แล้วเร็วๆอีกนิดเดียวเอา120นะ112 113 114 115 116 117 118 119 100 1 2 3 5 4 5 6 7 8 9 10 11 102 103 104 115ไปเรื่อย116 117 118 119อีกลูกนึงอีกลูกนึงเร็วให้ได้150ก็ได้เอา โอเคโอเคโอเคมาอีก150ลูกเดียวลูกเดียวเลย120 121 122โอเค เอาต่อ150ไหม เร็วเร็วเร็วจะได้เย่ต่อ150เร็ว เอาไปไปเร็วไปเร็ว120เท่าไหร่ละ120เท่าไหร่ละ122 123 124 125 126 127 128 129 130ปรับให้ตรง131 32 33 34 35 36 37 38 37ไป38แล้ว38แล้ว38แล้วอีกนิดเดียวสู้นะ38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 50เหลือ55 56 57 58โอเค โอเค โอเคเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ลูกชายนะครับรอบเดียว รวดเดียวเลยได้75นะครับเขานับต่อจนถึง150เลยครับพอเขาให้นับต่อนะครับดีใจด้วยนะครับ
เย้